เพื่อนคะเพื่อนๆเคยมีปัญหาไหมคะ เวลาซื้อปลั๊กมาแล้ว เสียบยังไงก็เสียบไม่ได้ เสียบยังไงก็เสียบไม่ลงค่ะ ก็คืออ่าในปลั๊กสมัยใหม่นะคะ ที่ผ่านมอกมาเขาจะออกแบบมาที่มีม่านนิรภัย ม่านนิรภัยก็คืออ่าตัวขาวๆเนี่ยค่ะ ที่อยู่ข้างในเป็นม่านนิรภัย ที่จะสามารถป้องกันไม่ให้เด็กเอามือแหย่หรือว่าป้องกันอันตรายจากการแหย่ปลั๊กไฟได้อะค่ะ วันนี้จะมีเทคนิคค่ะ การเสียบนะคะก็คืออ่าม่านนิรภัยนะคะ มันจะออกแบบออกเฉียงๆ เวลาเราเสียบเราเฉียงเฉียงปลั๊กออกนิดนึงค่ะ แล้วก็เสียบตามรูเข้าไป เนี่ยค่ะ ก็จะเสียบได้ตาม เนี่ยค่ะ ก็จะเสียบเสียบเสียบทำงานได้ตามปกติเลยนะคะ ก็คืออีกครั้งนึงนะคะ ก็คืออ่าเฉียงค่ะ เฉียงเฉียงนิดนึงค่ะ ปึ๊กเข้าไป เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราจะลองอีกปลั๊กหนึ่งนะคะ อีกปลั๊กหนึ่งที่เป็นลักษณะแบนไม่ใช่อ่า เป็นลักษณะทรงกลมเนี่ยค่ะ ถ้าเราเสียบตรงๆ เสียบยากมาก แล้วก็เสียบไม่เข้าด้วย แต่ถ้าเราเฉียงนิดนึงค่ะ แล้วก็กดไปปึ๊บ เนี่ยค่ะ เสียบได้แล้วค่ะ เสียบได้ตามปกติเลยค่ะ โอเคค่ะ สินค้าที่เรารีวิวนี้นะคะ ปลั๊กอ่า ที่เรารีวิวนี้จะเป็นของวิทย์นะคะ จำหน่ายที่ขอนแก่นไทยแลนด์ค่ะ